ในช่วงเดือนพฤษภาคมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ อาการอาพาธของหลวงพ่อเดิมเริ่มทรุดหนักลง ซึ่งในช่วงเวลานั้นช้างของหลวงพ่อเดิมที่ทำงานอยู่ตามที่ต่างๆ ทั้งในป่าในไร่ทั้งหมดต่างก็เริ่มไม่ยอมทำงาน แม้ว่าควานจะบังคับอย่างไรก็ไม่ยอมทำ ไม่ฟังคำสั่งของควานช้าง แต่จะพยายามหันหน้าเดินสู่ทิศอันเป็นที่ตั้งของวัดหนองโพเมื่อสังเกตเห็นอาการแปลกของช้างทั้งหลาย บรรดาควานช้างต่างก็ใจคอไม่ดี รู้สึกสังหรณ์ใจในอาการอาพาธของหลวงพ่อเดิม จึงพากันหยุดงานทั้งหมด และปล่อยให้ช้างทุกเชือก พากันเดินกลับไปยังวัดหนองโพอย่างเร่งรีบ เมื่อมาถึงวัดหนองโพ ช้างทุกเชือกต่างมีอาการเศร้าและไม่ยอมกินอาหารเลย อยู่กันอย่างเงียบสงบ ไม่แม้แต่จะส่งเสียงใดๆ นั่งหมอบและเดินวนเวียนไปมารอบๆกุฏิที่หลวงพ่อนอนอาพาธอยู่ เหมือนช้างเหล่านั้นจะรับรู้ว่าหลวงพ่อเดิมกำลังจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ในวันสุดท้ายก่อนที่หลวงพ่อเดิมจะมรณภาพ ท่านยังมีจิตเมตตาถึงสรรพสัตว์ที่กำลังประสบภัยแล้ง ท่านได้ถามลูกศิษย์ว่า น้ำในสระทั้งสองลูกเป็นอย่างไร พอใช้ไหม ลูกศิษย์จึงตอบว่า แห้งขอดครับ ถ้าฝนไม่ตก น่ากลัวว่าจะอดน้ำกันแน่นอน เมื่อหลวงพ่อได้ยินคำตอบ ก็ไม่ได้กล่าวอะไรต่อ หลวงพ่อเดิมท่านนอนยกมือประนมขึ้นเหนืออก และหลับตาลงเข้าสมาธิอย่างเงียบสงบ เพียงไม่นานหลังจากนั้น ท้องฟ้าที่สว่างจ้ากลับมีก้อนเมฆลอยมารวมกัน จนฟ้าครึ้มก่อกลายเป็นเมฆฝน และในที่สุดพระพิรุณก็โปรยฝนให้ตกลงมา และหนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำในสระทั้งสองลูกมีน้ำเก็บเกินครึ่ง จากนั้นฝนก็หยุดพร้อมด้วยลมหายใจของหลวงพ่อเดิมที่เริ่มแผ่วลงตามเม็ดฝน เมื่อเม็ดฝนขาดลงจากฟากฟ้า หลวงพ่อเดิมก็ละสังขารลงอย่างสงบ เมื่อหลวงพ่อมรณภาพแล้ว บรรดาช้างของหลวงพ่อทุกเชือกที่อยู่ในวัด ต่างก็ส่งเสียงร้องก้อง ดังราวกับแผ่นดินจะถล่มทลาย น้ำตาช้างไหลพราก เดินวนเวียนชูงวงรอบๆกุฏิ บางเชือกก็ใช้งวงเกาะโหนหน้าต่างกุฏิของหลวงพ่อไว้ ร้องกันระรัวด้วยความอาลัยในหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมพุทธสโร ละสังขารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ อายุ เก้าสิบสอง ปี เจ็ดสิบสอง พรรษา